มากินข้าวนำกันพี่น้อง เดี๋ยวมาเด้อกินข้าวเช้านำกันจ้ะ อู้เป็นแต่แซ่บ เอิ้นตากับ ยังบ่กินยายจะกินคนเดียวนี่จ้ะ นี่ตำส้มพี่น้อง ส้มตำบักฮุ่งอันนี้ผัก ถั่วพู อันนี้ผักกวางตุ้ง ลวก อันนี้โรยมะระขี้นก เออ อันนี้บักบวบหอมพี่น้อง บักบวบหอม บวบหอมหน่อยนี่ ลูกซ้ำนี่แหละ ลวก นิ่มๆ อันนี้ไข่ต้มสองหน่วย อันนี้น้ำพริก ปลากระป๋อง มาพี่น้องกินนำกันจ้า เฮ้ยแซ่บๆเว้ยวันนี้ มาเด้อมาเด้อ กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินแบบบ้านๆนะจ้า ตำส้มบักหุ่งก่อนใส่ลูกชิ้นพร้อมเด้อนี่พี่น้องเด้อ ลองซิมก่อน โอ้ยใส่ลูกชิ้นพร้อมแล้วพุ่นน่ะตำส้มบักหุ่ง มาเด้อมาเด้อ อืม เอ้ยบวบหอม เป็นหน่วยหน่วยซ้ำนี่แหละพี่น้องหน่วยบ่ใหญ่หรอกหน่วยละคำ <laughs> ปีบน้ำ พริกปลากระป๋อง อืม แซ่บ อันนี้ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งยายปลูกเอง อันนี้ก็ลวกต้มให้นิ่มๆพี่น้อง ผักล้วนๆวันนี้ กินนำกันเด้อพี่น้องปองไปหมดสุขุสุคนแซ่บๆนำกันจ้า อันนี้มะระ มะระขี้นก อืมแซ่บ ตาไปทางไหนเนาะ เอิญมากินข้าวบ่ยอมมาแล้วพูดอย่างนั่งไผหญ้าคาอยู่ <laughs> บอกว่าตามากินข้าวก่อน นั่งเซ้ยยายก็เลยกินคนเดียว ตำส้มบักหุ่งพี่น้องโอ้ย ตำใส่ลูกชิ้นแซ่บไปเด้ เด้อมาเด้อกินนำกัน แซ่บๆสามโมงกว่าเออสองโมงกว่าจ้ะกินข้าวเช้าจ้า อืม แซ่บ อันนี้เป็นบวบหอม หน่วยเขาจะซ้ำนี่แหละพี่น้องหน่วยเขาไม่ใหญ่หรอก แซ่บอันละคำ ตาเอ้ยมาเด้อตาเอ้ย มากินข้าวนำกัน ปล่อยให้ยายกินคนเดียวตาก็ได้ แซ่บคือเก่าพี่น้องมาเด้อ บักบวบ อืม ไข่ต้ม โอ้ยเนาะจักเก็บมาตอมเผ็ดยัง ไข่ต้มก็ ห่วย ตอมเผ็ดอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> มาแย่งกันกินวันนี้ไหม อย่า แอบตา มาเด้อตาเด้อ อืมแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม กินกับมือแล้วบัดนี้เอ่ะ อืม แซ่บ กวางตุ้งต้องต้มให้มันนิ่มๆถึงจะกินได้พี่น้อง อ่ะ กินตำส้มบักหุ่งบัดนี้ ใส่มือเลย ขออภัยนะจ๊ะ อืมอย่าอย่า ตำตำส้มบักหุ่งใส่ใส่มะกอกนำได้พี่น้อง อืมมะกอก <laughs> มะกอก แซ่บ อืม อันนี้ก็ถั่ว ถั่วลวก ต้มเปื่อยๆให้กันพี่น้อง แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ยปองไป อืม แซ่บ อืมแมงวันหลายแท้ เอามาตามมาเด้อมาเด้อ ตามมาแล้ว อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม ทำไม่เหลือพี่น้อง เสียงเขาประกาศมาแล้ว เดี๋ยวมันจะดังเข้าคลิปเนาะพี่น้อง ตามนี้แหละจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เสียงเขาประกาศเออ เลือกตั้งมาแล้ว รีบปิดก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า อืมแซ่บ เดี๋ยวจะกินต่อจ้า ขอบคุณจ้า